ที่วัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรี นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เดินทางมาเพื่อเข้าพบกับพระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอมกัลยาโน เจ้าวัดวัดสวนแก้ว เพื่อถวายปัจจัยช่วยเหลือ หลังทราบข่าวว่ากุฏิพระถูกไฟไหม้เมื่อกลางดึกวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยนายทักษิณได้มีการสนทนาธรรมกับพระพยอมตอนหนึ่งว่า ตนอดเป็นห่วงพระพุทธศาสนาในยุคปัจจุบันไม่ได้ เพราะคนรุ่นใหม่หันไปสนใจสายมูมากกว่าสนใจในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า สายมูไม่ได้สติปัญญา จำเป็นที่ต้องให้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาออกมามีบทบาทให้มากกว่านี้ ตนอยากเห็นการส่งเสริมในหลักธรรมของพระพุทธเจ้า เพื่อส่งเสริมด้านปัญญาให้กับผู้คนในสังคม ปัจจุบันนี้คุณภาพชีวิตของผู้คนในสังคมน่าเป็นห่วงมาก ลูกติดยาแม่ติดหวยพ่อติดเหล้า ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อเรื่องคุณภาพชีวิต ซึ่งตนจะไปปรึกษาหารือ และให้เลขาธิการสำนักงานพระพุทธศาสนาเดินทางมาพบกับพระพยอม เพื่อปรึกษาหารือแนวทางชี้แนะแก้ปัญหาต่างๆ ด้านพระพุทธศาสนาต่อไป ทุกวันนี้พบว่ามีคนฆ่าตัวตายรายวันเยอะมาก เพราะขาดสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่มีธรรมะมาช่วยค้ำชู และระหว่างที่อยู่ในต่างประเทศนั้น ตนได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับธรรมะจนจิตใจสงบลง ปล่อยวางไปได้เยอะมาก ไม่อย่างนั้นคงบ้าตายแน่ๆ ขณะที่พระพยอมกล่าวกับนายทักษิณว่าอาตมาอยากให้ทางรัฐบาลดูแลใส่ใจ แก้ปัญหาปากท้องความเป็นอยู่ของชาวบ้าน และยังเป็นห่วงว่าสภาพอากาศเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากปรากฏการณ์เอลนิโยมาเป็นลานิญา พระพยอมกล่าวอีกด้วยว่าในเรื่องของพระพุทธศาสนานั้นก็น่าเป็นห่วง เพราะปัจจุบันผู้คนหันกลับไปสนใจสายมูมากกว่าที่จะสนใจแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา หลงลืมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไปหมด ทำให้เกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นตรงนี้เต็มไปหมด คนถูกชักจูงได้ง่าย ไม่ส่งเสริมให้ผู้คนมีสติปัญญา เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง ทั้งนี้หลังการสนทนาธรรมระหว่างนายทักษิณกับพระพยอมนั้น ประมาณครึ่งชั่วโมง นายทักษิณได้ถวายปัจจัยจำนวนหนึ่งให้กับพระพยอม โดยพระพยอมให้นายทักษิณกรวดน้ำรับศีลรับพร ก่อนจะมอบส้มโอ ทุเรียน มะม่วงน้ำปลาหวาน หมี่กรอบ พร้อมกับผ้ายันให้กับนายทักษิณ ก่อนนายทักษิณจะขอตัวลากลับไป เพื่อพาหลานไปดูดิสนีย์โชว์